ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง 7 นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ
เขาจะเริ่มเจาะยาเข้าเลือดละเพื่อดริบยา
มันคือวิธีการหลอกให้ร่างกายของแม่เนี่ยอยู่ในภาวะที่เครียด
แล้ว
มนุษย์สัญชาตญาณคือเมื่อไหร่ที่อยู่ในภาวะคับขันจะไม่คลอด
อ๋อ
เพราะไม่ปลอดภัยเขาจะเหนื่อยเขาจะเหงื่อแตก
ปอ
นอนเฉยๆแต่เหนื่อย
เขาจะ
ใส่
ใช่
ออกซิเจน
ออกซิเจนแล้วหายใจทางปากคือปอไม่ไหวตอนนั้นมีการกระซิบแล้วว่าโอกาสรอดของลูกคือ
แบบ
0%
พอผ่านไปอีกสักอาทิตย์หนึ่งก็เราเรียกไปคุยอีกบอกว่า โอกาสรอดแค่1 ใน 5อะไรเงี้ยแล้ว
20 ละ
20แล้วก็แต่รอด1 ใน 5เนี่ยมีโอกาสตาบอดกี่เปอร์เซ็นต์
ไอ้
สมองไม่สมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์
สมอง หายใจไม่ได้ตลอดชีวิต
ต้องใช้ออกซิเจนตลอดชีวิตกี่เปอร์เซ็นต์
คือ
คือพ่อแม่เนี่ยได้รับข่าวสารที่ไม่ได้จรรโลงเลย
ไม่มีข่าวดีเลยตอนนั้นเราจับมือกันแล้วคือวีคแรกปอไม่รับรู้เลยอ่ะปอหูอื้อแล้วก็ร้องไห้อย่างเดียวพอเริ่มตั้งสติได้เริ่มคุยกัน
อืม
ว่า
ว่าถ้าลูกรอดหนึ่งลูกมีโอกาสไม่รอดไม่เป็นไร เราจะผ่านไปได้
เราคุยกันว่ารอดยังไงก็เลี้ยง
ลูกเราเราเลี้ยงได้
ลูกเราเลี้ยงได้ทำไมเราเลี้ยงไม่ได้
ช่วงนั้นเนี่ยพี่โอ๊คเขาจะพยายามปกป้องปอจากข้อมูลใดๆเขาจะคุยเองแต่มันก็เกิดเหตุอีกเพราะว่าโรงพยาบาลที่เราอยู่เนี่ย ตู้อบสำหรับใส่เด็กไม่พอคือช่วงนั้นอยู่ดีๆเด็ก
อืม
มาคลอดเยอะ
คลอดเยอะ
เป็นแบบเนี้ยเต็มเลย
หมอก็เริ่มมาคุยแล้วว่าถ้าเกิดปอต้องคลอดเนี่ยจะไม่มีเตียงให้ลูกปอซึ่งหมายความว่า
ไอ้ยา ต้องย้ายโรงพยาบาล
ต้องย้ายโรงพยาบาลไม่งั้นลูกก็ไม่รอดอีกเป็นครั้งแรกที่ได้นอนในฐานะผู้ป่วยขึ้น ambulance
อืม
ทุกคนที่วิ่งโรงพยาบาลเก่าที่เราอยู่ก็น่ารักมากคือวิ่งนำเปิดประตูพยาบาลหมอร้องไห้ส่ง
อืม
เราจากจิตใจไม่ดีแล้วพอพยาบาลร้องไห้เรายิ่งแบบนี่ไม่ดีใช่ไหมอย่างเงี้ยพอถึงที่เรามาคุณหมอมารับ ตรวจเช็คอาการแล้วบอกว่ายังไม่คลอดหมอว่าหมอยื้อได้อีก
อืม
อืม
โอ้
ก็ยื้อต่อ
อยู่ได้อีกจากนั้นไปอีกกี่สัปดาห์
แต่ โอ้โห
โอ้ย
เป็นเดือนเรานอน
คือนอนอยู่ 2
นอน
อยู่ 2
เกือบ 2
อยู่อย่างนั้น
เดือน
เดือนอ่ะ
น่ะเหรอ
แล้วก็อย่าลืมว่าต้องให้ยาแบบเนี้ยที่เร่ง
นอน
ไปเรื่อย
หัวใจ 120 ครั้งเนี้ย
ใช่
ๆไปเรื่อยๆเหรอ
ทุกวัน
ทุกวันไป
ทุกวัน
แล้วอึฉี่อาบ
เรื่อย
บนเตียง
น้ำ
ๆบนเตียง
ไม่ได้อาบน้ำเลย
ฮะไม่มีอาบน้ำมีแต่เช็ดตัว
ไม่ได้อาบน้ำคือมีเช็ดตัว
คือตอนนั้นสภาพจิตใจมันแค่ลูกเราต้องรอดนะจะทุเรศจะโสมมอะไรไม่เป็นไรเลยคือเรานอนในห้องคลอดจริงๆเรานอนห้องคลอดที่4เราได้ยินเสียงคลอดจากห้องอื่นอะ
โอ้ย ตลอดเวลา
มาเรื่อยๆเราได้ยินการคลอดเราได้ยินคนคลอดเราไม่รอดเราอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
มันคือการนอนทำใจ
อืม
ระหว่างนั้นคือ
ไอ้ยะ
ผมว่านี่คุณบรรลุอะไรบางอย่างบนเตียงเลยนะ
พี่โอ๊ค บรรลุมาก
โอ้ยมันเห็นนะ
คือเรากำลังรู้สึกว่าชื่อเสียงเงินทองไม่ช่วยอะไรนะ
ไม่มีอะไรช่วยอะไร
ไม่มีอะไรช่วยได้เนี่ยเมื่อเนี่ยเรากำลังต่อรองกับความตาย ของคนที่เรารักที่สุด เราจะสามารถบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราเอาชีวิตเราไปแทนอย่าเอาลูกเราไปไม่ได้เราต่อรองกับใคร พี่โอ๊คไม่เคยทิ้งปอไปไหนเลยพี่โอ๊คไม่เคยปล่อยให้ปอต้องแบบเผชิญเรื่องคนเดียวในวันที่ปอกลัวที่สุดเขาอยู่ด้วยตลอดในวันที่ปอสกปรกไม่อาบน้ำพี่โอ๊คเป็นคนคลานขึ้นเตียงมานอนกอดอะไรเงี้ยมันก่อนหน้านี้ตอนที่เราคบกันเราคนมาด่าเราเยอะๆอะ
อืม
ในวันที่เราประสบเหตุในชีวิตจริงๆนี่ไงคนที่อยู่เคียงข้างเราอะคนที่พวกคุณตัดสินว่าเขาไม่ดีเขาไม่ถูกต้องเขาไม่ใช่เนี่ยตอนนั้นพี่โอ๊คบอกให้ปอ มีปล่อยวางที่สุดเขาจะตัดสินใจทุกอย่างเองซึ่งมันช่วยเราได้เยอะ มันการคลอดนี้ไม่ได้เป็นเรื่องน่าปิติเลยเพราะเรารู้ว่าตราบใดที่มันไม่พ้นเกณฑ์มันอันตราย
แปลว่าทั้งเกิดทั้งแก่ทั้งเจ็บทั้งตายไม่มีอะไรแบบโอ้ความสุขอย่างเดียว
ไม่มีเลย
ทุกอันมีสองด้านหมด
ใช่อะจนตอนหลังมันยื้อไม่ได้ละ
อืมก็คือ
จน
ก็ได้กี่สัปดาห์ 20
สุดท้าย ได้กี่สัปดาห์
29บวกนิดหน่อย
4วันเรายื้อว่าให้ลูกน้ำหนักเกินพันให้ได้ตอนนั้น
พันนี้ตัว อยู่ในมือนี้
โอ้ย เท่านี้แล้วก็
ใช่ไหม
ยื้อให้เขามีปอด
ตัวนิดเดียว
อืมยื้อให้ปอดเขาโอเค
จำได้ว่ายื้อให้เขามีปอดเพราะตอนแรกเขาไม่มีปอดเลยอย่างเงี้ยค่ะคือตอนแรกอะปอคิดจะเป็น healthy mom ที่หุ่นดีเลยอะไรเงี้ยแต่พอการนอน bed rest หมายความว่าปอโดนบังคับให้กินไข่ต้มไข่ขาวเงี้ย
คือทำไงก็ได้กินให้เยอะที่สุดให้เขาโตให้เร็วที่สุด
มื้อละ 2 ลูก เพื่อลูก
อ๋อเพื่อลูกโตเร็ว
ให้เขาโตเร็วที่สุด
ฉะนั้นสิ่งที่จะเร็วสุดคือการกินโปรตีน
ๆต้องยอมอ่ะ
โปรตีน
ชนิดเดียว
ก็กิน
ปอ
ที่กินได้ง่ายสุด
เข้าไปกินเข้าไป
ร้องไห้แบบร้อง
คือไข่
ร้องไห้ไปกินไปผมเห็นแล้วแบบ
หมอร้องไหม
พยาบาลก็แบบสู้
ผมไม่
เขาเห็นคุณร้องไหม
ต่อหน้าเขาอ่ะ ตั้งใจเลยว่าต้องห้ามเด็ดขาดคือเหมือนกับไม่ได้นี่ภรรยาเราแล้วก็เรารู้สึกว่าถ้าทุกคนนั่งร้องไห้ไปหมดก็พังก็ไปหมด
อ่
อืม
ใช่ไหม
า
มันผมพยายามจะแบบ ให้เขาเจอแต่ด้านดีๆอ่ะ ผมนี่ทำใจตลอดคือกลับไปร้องที่บ้าน เวลามีอะไรกลับไปร้องที่บ้าน
เขาไม่เห็น
พอจะเดินเข้าไปห้องเขาอ่ะสูดหายใจแล้วก็
ซึ่ง
คือ
โอเค
เรา
ผมไปทุกเช้าเนี่ยก็จะเอาอาหารเช้าไปส่ง
อ่า
แล้วก็ ไปจัดใส่รถมาแล้วก็เข็นมาเหมือนแบบเครื่องบินอะ
อ่า
<laughs> เล่นเหมือน
ทุกๆ
เออ
เขาอะ
วัน
น่ารัก
สวัสดีครับวันนี้มีเมนูอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็พยายามเซตมาเหมือนเราอยู่บนเครื่องบินอ่ะบางวัน
อ่า
เออ
มีชีสมี
อืม
ไวน์ปลอมอะนะคะแล้วก็
วายปลอม
องุ่นอะไรอย่างเงี้ยเราอยากกินอะไรเขาจะเข็นมา
อืม
เช้าเย็นอะไรเงี้ยเรารู้ว่าเขาเหนื่อย
เออ โมเมนต์นี้ไม่เคยเห็นเลย
ใช่เราถ่ายรูปเก็บทุกวันเลยจะเป็นรูปพี่โอ๊คยืนอยู่ใต้
ครับ
นาฬิกาที่มีวันและเวลาคือ8 โมงเป้งพี่โอ๊คผลักประตูเข้ามาแล้วเพราะว่าเนื่องจากเรานอนในห้องคลอดพยาบาลไม่ให้
นอนในนั้น
จนตอนหลังเขาเห็นเราเวทนาจริงๆเนอะเขาก็ลากโซฟามาให้แล้วก็นานๆให้นอนได้อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็จนเรารู้ว่าพี่โอ๊คไม่ไหวคือเขาทำจนเรารู้สึกว่าทุกอย่างโอเค
อืมเก่งเนาะ
จนปอนอนดูทีวีแล้วเอ๊ะเป็นสัมภาษณ์พี่โอ๊คซึ่งคนเริ่มรู้ว่าต้องเกิดอะไรผิดปกติสักอย่างกับปอเพราะปอหายไปเลย
อ่า
เออ
คนก็เลยเริ่มเช็คแล้วก็ พอรายการที่ปอเป็นต้องหาพิธีกรรับเชิญมาแทนข่าวก็เริ่มออกมาโอปอไม่ได้โอปออยู่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยเขาไปถามพี่โอ๊ค
อืม
แล้วปอเห็นพี่โอ๊คร้องไห้คือเขาคงแบบ สุดจะกลั้นนะ moment นั้นแหละเราถึงรู้สึกว่าอ้าวพี่โอ๊คก็ไม่ไหวเหมือนกัน
โอ้โห
แต่เขาทำหน้าที่ได้ดีนะ
ซึ่ง ใช่
อืมผมฟังนี่ผมยัง
คือ
อื้ออึงน้ำตา
โอ้ยพี่ลิงเดือน วันเวลากว่าเราจะผ่านไปแต่ละนาทีกับคนที่นอนได้แค่อย่างเงี้ยมันนานเหลือเกิน
โอ้โหพี่ เวลามันช้ามากเลยตอนนั้นนับแบบขีดปฏิทินแบบ จาก24สัปดาห์เอาให้ได้25 25ผ่านไป
ทุกวันที่คุณอั้นไว้ได้
อืม
จะเป็นวันที่ลูกคุณโตขึ้นเรื่อยๆ
เปอร์เซ็นต์
ใช่
และเปอร์เซ็นต์รอดจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ
รอดลูกก็มากขึ้นเรื่อยๆถูกต้องมัน
ใช่
คุณต้องวัดกันอย่างนี้เลย
ก็วัดใจกันแบบนี้
ใช่ดังนั้นเราคือโอเคเพื่อลูกเราต้องทำให้ได้
จนแบบสุดท้ายเลยเนี่ยก็คือโอป
วันคลอดเป็นไง
อให้ยาจนไม่ไหวแล้วปกติในตำราเนี่ยเขาให้3วัน
จน
บอกให้มา 2
โอ้โหนี่ซัดเป็นเดือนเลยนะ
ให้ไปเกือบ2 เดือนอะ
ผมถามจริงว่าแม่มีโอกาสไปด้วยไหม
หัวใจวาย
ไม่เข้าใจว่า
มันเหมือนเครื่องยนต์
มันไม่ไหวอะ
ใช่
มันฮีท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 
ยกล้อขึ้นให้วิ่งล้อฟรีแล้วอัดคันเร่งเข้าไปเลย
ฮีทอยู่ตลอด
คือตอนนั้นคุณพยาบาลของเราเนี่ยจะเอาน้ำมาวางไว้แค่วันละขวดปอกินน้ำได้เท่านี้
ต้องกินได้เท่านี้
แล้วทุกครั้งที่ปอฉี่จะต้องไปตวงเพื่อ
ต้องตวงตลอด
ว่ามันหายไปไหนยังไง
ไม่
ใช่
ให้น้ำท่วมปอดจนตอนนั้นเรานอนอยู่แล้วเรารู้สึกมีใครมาเหยียบอกเราอ่ะมีใครมาเหยียบอกโอ๊ยเราจมน้ำเราจมน้ำ
ฮะ
จนต้องกดเรียกพยาบาล
ก็เลยกดเรียก
หายใจ
คุณ
พยาบาล
ไม่ได้
อันนั้นประมาณตี 2ครับผมจำได้
หายใจไม่ได้ คุณพยาบาลปอรู้สึกว่าปอจมน้ำอะค่ะ
มันก็นิ่งเนาะ
เออไม่มีอะไรค่ะเดี๋ยวเราฉีดยาให้ซึ่งเราไม่รู้ว่านั่นคือเขาเรียกว่าหัวใจวาย
แบบภาวะแบบเริ่มแบบอย่างเงี้ย
อ้าว กำลังจะเข้าสู่หัวใจหยุดเต้น
ก็ตี 2โทรมาหาผมเลยพยาบาลบอกว่าคิดว่าคุณโอปอน่าจะทนไม่ไหวกับยาแล้ว
อืม
ก็อาจจะเริ่มคุยกันเลยว่าเราคงประคับประคองได้อีกประมาณวัน2วัน
คือถ้ายื้อไปกว่านี้แม่ตาย
แม่จะแย่นะครับก็
อืม
วางแผนกันเลยดีกว่าว่าจะคลอดไหมยังไงหมอเด็กพร้อมไหมเตรียมทีมเลย
อืม
แวบแรกนี่แบบ โอเคหัวก็รันเร็วมากติดต่อหมอเด็กติดต่อหมออะไรโอเคทุกอย่างหมอทุกคนจัดการปุ๊บ
อืม
แต่มีแวบหนึ่งที่แบบผมพยายามไม่ร้องไห้นะตลอดทางเนี่ยไม่ร้องเลยนะอยู่คนเดียวก็ไม่ร้องนะพี่คือทำทุกอย่างไปเรื่อยๆอันนี้แวบเดียวที่รู้สึกว่าเฮ้ยแล้วถ้าไปหมดเลยอะ
ครับ อุ้ย
ร้องแบบเขื่อนแตกอะหนักๆอะผมว่าใจผมอะไรสักอย่างมันเบี้ยวไปเลยอะ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เสียใจขนาดนี้แล้วก็แม่ผมเนี่ย ท่านก็เข้มแข็งมากนะท่านก็บอกว่าเขาก็เสียใจนะนี่ก็ลูกสะใภ้เขากับหลานเขา แต่ว่า ตอนนี้โอ๊คห้ามร้องไห้
อืม
เพราะว่า ไม่มีใครเป็นหลักแล้ว มีโอ๊คคนเดียว
อืม
หยุดไม่ร้อง
ในขณะที่สามีร้องไห้อีนี่พอรู้ต้องคลอดลูกชื่ออะไร
ไปต่อ
search เน็ตดีกว่า <laughs> อีนี่ไม่รู้คือพี่โอ๊คกันปอพอมีสติ
เฮ้ยถือว่าโอเค การไม่รู้ทั้งหมดก็ไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะสุดท้ายก็คือผ่าคลอดใช่ไหมล่ะ
ใช่ ผ่าคลอดค่ะ
ก็ต้องวางแผนก็คือทุกอย่างคิดด้วยเหตุและผลและปัจจัยรอบข้างจริงๆผมรู้สึกว่าผมทำดีที่สุดละ
อืม
พอมันต้องคลอดปุ๊บไม่ได้หายใจโล่งอีก เพราะเด็กน้อยเกิดมาก็
เป็นยังไงก็ไม่รู้
มีปัญหาอีก
เมื่อรอดมาปุ๊บเราต้องดูว่าลูกเราหัวใจปกติไหมสายตาปกติไหมสมองปกติไหมเช็คที่เรา
นี่
ปอดเป็นยังไง
คลอด เราไม่มีทางรู้เลย พอวันที่คลอดเราเลือกที่จะไม่วางยาเพราะปอรู้สึกว่า
บล็อกหลัง
บล็อกหลังให้เรามีสติเพราะเรากลัวว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับลูกแล้วพี่โอ๊คต้องรับสภาวะนั้นเดียวเราไม่โอเค เราอยู่ด้วย
โอ้โห
อ๋อ
กันอะ
แต่ใจก็เข้มแข็งนะ
พอผ่าปุ๊บอุ๊ยน้องลืมตาค่ะน้องอ
อารินนี่อาริน
เออ
ลีนลืมตาในรก
อาริน เฮ้ยมันเก่งนะมันลืมตา
หมอตกใจมาก
จ้อง
ในน้ำ
เขาลืมมองขึ้นมาอย่างนี้เลยแล้วเขาเป็นเด็กแบบ
น้ำตาล
จ้องอย่างเงี้ย
ถึงเวลาที่ฉันจะออกไปหรือยังดึงเข้ามาเสียงร้องเขาเบามากเราก็เริ่มใจไม่ดีดึงออกมาหมอยัดใส่ตู้แล้ววิ่งไปเลย
เออ
ในห้องคลอดปอเอิกกระเลิกมากมีหมอเด็ก4หมอทำคลอดป3หมอลมควันอีก2ความอายอะไรที่เคยคิดไว้หมอดำยาหมอลมคลอดเลย
รอแบบรับ ดมยาดมยาไม่ใช่ลง
นี่ไม่ใช่เบคอน
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ความรู้ต่ำมากตอนแรกจะอายคนต้องเห็นเราขึ้นขาอย่างตอนหลังช่างแล้วเอาทำอะไรทำ
เป็น exhibition ไป
เอามาดูมาทุกคนเนี่ยพออลันออกมายิ่งตกใจเพราะไม่ได้ยินเสียงเลย
เงียบ
อุ้ย
ดึงออกมาเงียบ
เงียบ ผมนี่แบบชะโงกไปเลยตัวเล็กมากเล็กกว่าอลินอีกตอนคลอดมา
เล็กเล็กเหมือนก้อนสำลีที่เปื้อนเลือดอย่างเงี้ย
เล็กแล้วแบบผอมแล้วแบบเหี่ยว
แล้วเขาก็ยัดใส่ตู้ซึ่งมีถุงก๊อบแก๊บอยู่ในตู้ยัด
ทำไมอ่ะ
เหมือนกับว่าเล็กมากมันเป็นถุงแบบคอยควบคุมอุณหภูมิเขา
สุญญากาศสุดๆ
อ๋อเหรอ
คือเล็กขนาดว่าไม่สามารถที่จะควบคุมอุณหภูมิตัวเองได้อะไรเงี้ย
โอ้โห
คือถ้าไม่มีนวัตกรรมทางการแพทย์และทีมแพทย์ที่
ก็ใส่เข้าไป
โอ้
คือถ้าเป็นสมัยโบราณ
เก่งเพราะว่ายากมาก
ตายทั้งหมด
ไปแล้วล่ะ
ไม่รอดพอคลอดปุ๊บตั้งสติ
โอเคลูกรอด
ก็มา
ลูกรอด
ลูกเอาไว้ก่อนก็กลับมาดูภรรยาก่อน ก็เอาละนอนนิ่งมา2 เดือนจะยังไงเนี่ยเดินได้เปล่า
เดินไม่ได้
อย่างนี้ตลอด
อย่างนี้ตลอด
พี่ดูไม่ใช่เดินไม่ได้ด้วย ไม่สามารถที่จะขยับขึ้นมาอย่างนี้ได้พอแค่ปอขยับขาปากมดลูกปอก็เปิดเลือดก็ออกคือถ้าปอพยายามที่
ขยับแบบเป็นอย่างเงี้ย
ฮะ
จะอะไรสักนิดนึงปากมดลูกปอจะเปิดเลือดปอจะเต็มเตียง
โอ
โอ้โห้
ยอันนี้โหดพร้อมกันเลย
ไม่อันนี้คือ
เฮ้ย
ปอเคยคิดจะ
โหดกว่าติดคุกอีกนะ
ปอจะกินน้ำปอจะเกรงตัวมากินน้ำแปรดเลือดออกจะเลือกตัวเองหรือเลือกลูก
เหมือนคุณโดนขังในคุกเนี่ยคุณยังเดินไปเดินมาในห้องไอ้นี่คือมัดกับเตียงเลยเหมือนอย่างนั้นเลยอะ
เวลาจะกิน
พอเกิดเหตุการณ์นั้นปอไม่ใช่คนที่ต้องอัปเดตเสื้อผ้าหน้าผมอะไรทั้งสิ้น
โอ้โห
ไม่มีวิธีนั้นอีกต่อไป
ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ใช่เรื่องแล้วอะตอนนั้นอะ
เฮ้ย คุณจะสามารถทนความยากลำบากหลังจากนี้เป็นต้นไปอะไรก็ได้ไม่กลัว
สามารถแข่ง Amazing Race ได้ตอนนี้
ข
ทั้งคู่เลยนะ
ึ้นเขา 8 ลูกก็ไม่กลัว
ขึ้นเขา
ผมรู้สึกว่าเราไม่กลัว
ไม่กลัวอะไรเลย
คือแบบ
ไม่กลัวอะไรแล้วถ้าคุณผ่านอันนี้ได้นะ
ตอนนี้ใครจะด่าว่านินทาตั้งกระทู้ด่าเรื่องไป
เฉยๆแล้ว
เราผ่านข้อเท็จจริงของชีวิตแล้วอะ
อืม
ทีเนี้ยพอคลอดเสร็จหมอบอกว่าถ้าอยากไปดูลูกก็ต้องกายภาพก่อนปอบอกฉันไม่เสียเวลากายภาพอีกแล้วเอาเราขึ้นรถเข็นแล้วเราจะไปดูลูก
ฉันจะไปดู
อืม
ตอนนอนเราก็เริ่ม search ว่าเด็กคลอดก่อนกำหนดจะลักษณะประมาณนี้แหละ แต่พอไปถึงจริงๆแล้วพอเป็นลูกเราจริงๆมันต่อให้เตรียมใจแค่ไหนมัน
มันทำใจไม่ได้ใช่ไหม
คน
เห็นแวบแรก
โอ้โห
รู้สึกไง
เขาตัวเล็กแบบ เด็ก
ถ้าไหนเท่าแก้วนี้ไหม
เล็กกว่าเพราะว่า
แต่เป็นอย่างเงี้ย
ฮะ
อลันเนี่ย
เล็กกว่าแก้วนี้เหรอ
ก็เนี่ย
เพราะว่าข้อเท้าเขาเท่านี้
แล้วก็ข้อเท้าเท่านี้ข้อเท้าเท่าผมเอา
พี่ดู
เขาเอาแหวนเนี่ยสวมข้อเท้าได้เลย
แหวนเข้าไปใส่เท้าอ่ะ สวมเข้าไปแบบ
ใช่ ข้อเท้าเขาเท่านี้เพื่อนปอมาเยี่ยมอ่ะซื้อทาโกยากิมาฝาก
เท่านี้หูมากเลยอ่ะ
มันอะ
กระทงเท่าตัวลูกปอปอนั่งดูแล้ว
ร้องไห้ออกมาเพื่อนงงเพื่อนงง
<laughs> ลูกไม่กล้ากินทาโกะ เท่าลูกเขาตัว
ลูกกูตัวเท่านี้
ตัว
ลูกกูเท่า
เลย
เท่าทาโกยากิ
ทาโกยากิคือมันเราซี่โครง
ถ้าจะขำก็ขำเนาะมันแบบ
จะขำก็ขำ
แต่
เออ
relate ทุกอย่างกับ
ตลกร้าย
จะรันทด
อาหาร
ตลกร้ายมากเลยตอนนั้น
ก็รันทด
แบบแต่ซี่โครงเขาบานมากแล้วก็หัวโตผอม
ผอมกระหล่อง มันน้อย
สายอะไรเต็มตัวมีทั้งแบบปากจมูก
มันไม่ ยัดเข้านู่นยัดเข้านี่
หัวมีแว่นปิดนี่อะไรแบบ
โอ้โห
ตอนนั้นคือไม่เหมือนมนุษย์เลย
แทงเข้าไปแบบทุก
เราร้อง
อย่าง
ไห้บึ๊บไปอ่ะ
มุดไปกระตู้เลยเหรอ
ใช่จนหมอเดินมาถามว่าร้องทำไม
หมอก็แกร่งมาก
อ้าว
อ้าวหมอว่าคุณดูตู้อื่น พอเราไปดูตู้อื่นเด็กบางคนไม่มีผนังหน้าท้อง
อียะ
เราจำได้ว่า
บางคนไม่มีก้นอย่างเงี้ยไม่มีก้น
ไม่มีก้น
โอ้
ลูกคุณครบเพียงแต่เขาตัวเล็กคุณลองทำไม
ร้องทำไมดีอาจารย์บอก
ตอนนั้นเริ่มอายหมอ
มนุษย์นี่หนอเลยนะ
ดี
มนุษย์นี่หนอเมื่อเราคิดว่าเราแย่แค่หันไปข้างๆแล้ว
มีคนแย่กว่าเราเยอะ
เรายังดีเราจับมือกันดูลูก
อืม
มีเตียงหนึ่งเป็นพ่อเขายืนดูลูก เราอยู่ในเหตุการณ์ที่แม่เขามาคลอดแล้วแม่เขาไม่รอด
อุ้ย
แล้วพยาบาลเข็นเด็กไปแล้วพ่อวิ่งไปแล้วเสียงเราได้เป็นครั้งแรกที่เราได้ยินผู้ชายร้องไห้
โอ้ย
ดังขนาดนั้น เขาอยู่เตียงข้างเราแม่เขาไม่โชคดีอย่างเรา อ่ะ เรายังมีกันทั้งคู่
นี่เขามาเฝ้าคนเดียวอ่ะ
เนี่ยเรามาลุ้น
เขายังทำได้เลยเขายังแข็งแกร่งเลย
พี่โอเป็นคนให้สติ ว่าจะยังไง
บอกว่าเฮ้ย ต่อไปเนี้ยมีแต่จะดีขึ้น
อืม
เพราะว่าถ้าอาจารย์บอกว่าดีคือดีแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเท่าที่เราจำได้เนี่ยเด็กเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ยมันคือโอเคนะ
อืม
อันเนี้ยธรรมะเลยนะ
ธรรมะ
เราเป็นทุกข์เพราะว่าเราคิดแต่ตัวเรา
ใช่
อืม
กูแย่แล้วกูแย่แล้วเขาแย่กว่าแกอีก
ใช่
อืม
ถ้ามองธรรมชาติจริงๆอ่ะมันก็เป็นเช่นนั้นแหละ
มันก็เป็นเช่นนั้น
มันไม่ได้แย่ที่สุดหรอก
มันเกิดขึ้นแล้วเราเผชิญความจริงให้ได้ถ้าหมอบอกว่า checklist ข้อนี้ไม่ผ่านหมายถึงลูกเราไม่ปกติด้านไหนเราทำอย่างอื่นได้ไหมไม่ได้นอกจากยอมรับ
แล้วก็
ก็แก้กันไป แค่นั้นเอง
สุดท้าย เด็กน้อยที่เป็นผู้ชายคือน้องก็คืออลัน
อลัน
คลอดทีหลังตัวเล็กสุดเริ่มโตดีขึ้น
โตแซง
โอ้โหเร็ว
แข็งแรง
แต่ตัวพี่
มาก ครับ
อลินเริ่มโตขึ้นมากลับมีปัญหา